สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ามาลุ้นลาวพัฒนาวันที่สิบกันเนาะจ้าของวันที่แปดเพิ่นออกสามหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าเพิ่นออกบนหกหนึ่งเก้าไม่มาลาบ่มีนะมีแต่หกหนึ่งเนาะจ้ะเนาะจะได้เนาะพี่น้องว่าบ่หกหกล่างว่าสั่นอันนี้ก็บ่เข้ามีแต่หนึ่งหกของเพิ่นออกหกหนึ่งเก้าเสียดาย มีแต่ตัวนี้เนาะพี่น้องเลขบ่เข้าเขาเท่าไรจ้ามาลุ้นต่อของวันที่สิบกันจ้า ของวันที่เก้ากะ ฮานอยกับเข่าตรงน้อยได้แต่เด้อของปกติเข่าสี่เก้าตรงน้อยพี่น้องอยากได้สูตรเป็นของตัวเองกระทักมาเด้อจ้ะ ทัก ไอ ดี ไลน์แม่มิลามาพี่น้องคอมเมนต์มาว่า ไอ ดี อยู่ไสอยู่หลังช่องกดที่รูปแม่มิลาอุ้มหมาน้อยอยู่หั่นจ้ะก็กดเข้าไปอีกรอบนึงจะเห็น ไอ ดี เนาะจ้ะเนาะเอามาลุ้นอันนี้อันนี้ลาวพัฒนาเนาะจ้ะเนาะของวันที่แปดเพิ่นออกแบบนี้กันนี่เฮ็ดออกมาสิประมาณนี้หลักสิบหลักหน่วยหลักสิบได้ศูนย์ได้หกได้สองหลักหน่วยได้สามได้สี่ได้ห้า อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะอันนี้สูตรคำนวณบนหลักสิบชนได้ศูนย์ได้หนึ่ง หลักหน่วยได้สองสามสี่จับคู่ได้ หกตัวละพี่น้อง เอามาลุ้นเบิ้ง วันที่สิบเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดออกมาก็สิประมาณนี้ สูตรคำนวณบนหลักสิบชนได้ศูนย์ได้หนึ่งหน่วยได้สองสามสี่จับคู่ได้หกคู่อันนี้สูตรคำนวณล่างจ้ะลุ้นเบิ้งว่าสิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ ของวันที่ เก้านี่หลุดไป ของวันที่โอ้ของวันที่แปดหลุดไปพี่น้องทำรุ่นเบิ่งของวันที่สิบเนาะเพิ่นเว้นวันออกออกวันจันทร์พุธศุกร์นะจ๊ะ พี่น้องอยากได้สูตรฮานอยก็ทักมาได้อจ้ะเด้อมีค่าใช้จ่ายบ่มีหนึ่งพันบาทจ้ะค่ะ เอ่อใช้จ่ายเอาสูตรเป็นของตัวเองสนุก สนุกอัน ซื้อเนาะพี่น้องว่าบ่เพราะว่าของฮานอยของปกติของวันที่เก้าก็ออกตรงน้อยออกสี่เก้า ตรงหลักพร้อมตรงน้อยพร้อมนะพี่น้อง ของปกติเนาะอันนี้คือสูตรลาวพัฒนากะสิเป็นประมาณนี้ล่ะอยู่ที่ อันดวงเฮาสิมีบ่เนาะจ้ะเนาะเพิ่นจับลูกปิงปองคือเลขไทยเฮาก็สิเป็นประมาณนี้ ของฮานอยก็คำนวณออกมาจากตัวเลขแลนมาเนาะจ้ะเนาะเอาวิ่งรูดที่ศูนย์นะจ้ะเด้อไม่เราจัดวิ่งรูดที่ศูนย์ให้เพราะว่ามันชนอยู่ที่ศูนย์วิ่งรูดบนล่าง บนล่างอยู่ที่ศูนย์จัดจัดเลขศูนย์ไว้ตัวเดียวชนอยู่ตรงนี้พี่น้อง มีศูนย์สามนี่ก็ส้นนี่ ตัวมากเนาะศูนย์ นี่มักตัวมากคือ ศูนย์หลักสิบละจ้ะ วิ่งหลุดอยู่ที่ศูนย์ตัวแม่มิลาชอบพี่น้องชอบแต่ใดเขาจัดเอาเนาะจ้ะเนาะถ้าพี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเองแล้วเฮ็ดออกมาก็สิได้คือกันเด้อจ้ะเด้อสูตรคำนวณบนก็สิออกได้ซ้ำนี้สูตรคำนวณล่างก็สิเป็นจังซี่คือกันหมดพี่น้องอยากได้สูตรฮานอยก็ทักมาพี่น้องหลายคนก็ว่า บ่ได้ซื้อฮานอยแล้วแม่มิลาก็เลยบ่ลงคลิปฮานอยเด้อจ้ะเด้อ พี่น้องก็สิว่าคือบ่เห็นลงฮานอยฮานอยพี่น้องบ่ซื้อพี่น้องหยุดซื้อพี่น้องว่าบ่ซื้อจักเทื่อประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะบางคนก็ว่าบ่ซื้อ ก็เลยบ่เฮ็ดนะจ้ะพี่น้องเอาประมาณนี้จ้าขอให้เฮงปังๆรวยๆกันของลาวพัฒนาวันที่สิบเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้จ้าเรื่อยๆขอบคุณที่เข้ามาชมแล้วจ้ะเด้อ เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้า